กระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทย ประกาศผลรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเชิดชูบุคคลและองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีของประเทศไทยในเวทีนานาชาติ โดยปีนี้มีบุคคลและองค์กรที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเป็นอย่างมาก ได้แก่ พระพรหมพัชรญาณมุนี ศิลปินแห่งชาติ สมเถา สุจริตกุล และสยามสมาคม
วันนี้ผมในนามกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ ร่วมกับมูลนิธิไทยนะครับได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตท่านธฤต จรุงวัฒน์ เลขาธิการมูลนิธิไทยในการมาแถลง รายชื่อผู้ที่จะได้รับรางวัลการทูตสาธารณะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยในปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่สามนะครับปีนี้และในทุกปีเนี่ยเราจะมีการประกาศรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลเพียงหนึ่งท่าน ปีนี้เราได้เปิด ให้มีการสมัครแล้วเป็นเวลาสามเดือนและวันนี้ท่านเอกอัครราชทูตก็จะมาประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกอย่างละเอียดนะครับว่าการคัดเลือกนะครับมาอย่างละเอียดมากว่าจะเป็นท่านใดบ้างนะครับเชิญ
ในปีนี้ก็มั่นใจเลยว่าจะมี ผู้คนมาเป็นจำนวนมาก เพราะลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์ชยสาโร เราเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับ มีเป็นจำนวนมากมายนะครับ ในขณะนี้ แล้วก็คุณสมเถาเองก็ เป็นที่รู้จักในวงการนักประพันธ์ หนังสือ แล้วก็นักอ่านหนังสือ ตัวยงทั้งหลายนะครับ สยามสมาคมอยู่มา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ คณาจารย์ที่เรียนด้านสังคมศาสตร์ โดยเฉพาะยิ่งประวัติศาสตร์มนุษยวิทยาธรรมชาติวิทยา วรรณวรรณกรรมต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า มีสะสมกันมาเป็นจำนวนมากนะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ เราคิดว่าจะต้องเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทางสยามสมาคม ในพระบรมราชูปถัมภ์แน่นอนนะครับ ก็อย่างที่ท่านอธิบดีได้เรียนไว้เราจะยินดีอย่างมากถ้าท่านสื่อมวลชนนะครับ จะเข้ามาร่วมแสดงความยินดี เพราะว่า คนที่ได้รับอานิสงส์ก็คือพวกเรา ผมอธิบดีและสื่อมวลชนที่เป็นคนไทย เพราะว่าท่านเหล่านั้น ได้ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่มองเห็น และชื่นชมด้วยบทบาทของตัวท่านเองคือท่านทำแทนเราในหน้าที่เหล่านั้น
กระทรวงแน่นอนนี่เป็นรางวัลแรกและรางวัลเดียวที่เรามี และน่าจะเป็นรางวัลเดียวนั่นแหละครับดังนั้นกระทรวงเนี่ยอยากให้เชิญสื่อมวลชน ผู้ที่สนใจเนี่ยมาร่วมแสดงความตื่นเต้นกับเรามาร่วมแสดงความยินดีกับเราในรางวัลอันเป็นทรงเกียรติอันนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ริเริ่มให้มีโครงการอย่างนี้นะฮะซึ่งอย่างที่ท่านทูตบอกมันช่วยทำงานคล้ายๆกับ track ข้างๆคู่ขนานของงาน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน track ปกติของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและหวังว่าจะได้พบกับท่านในช่วงต้นเดือน ธันวาคมที่ท่านได้กล่าวไว้